สวัสดีครับพบกับผมเบนซ์ดินระเบิดอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ ได้มาเพิ่มอีกคันนะครับ เจ้าลิงจ๋อนี่มีคันใหม่ นี่คันเก่านะครับ ก็ ทีแรกว่าจะเอาเข้าป่า เอาคันนู้นเข้าป่า แต่คิดไปคิดมาว่า เดี๋ยวจะอาจจะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ซื้อของ จ่ายตลาดนะคันนี้ กะเอาอีกคันมา เปลี่ยนล้อเพื่อที่จะลุยป่าอย่างเดียวเลยดีกว่า กะเป็นแบบสองคัน คันหนึ่งเข้าป่าอีกคันหนึ่ง แบบ ใช้ซื้อข้าวขับเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็กะอันนี้มาเอาเข้าป่า แต่ดูละ ถ้าเอาเข้าป่า ก็ไปลองยกล้อเล่นดูแล้วก็ไอ้ตรงพวกแบบ แผงคอพวกอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วมัน อาจจะเปราะบางไปหน่อย อาจจะ เอาไว้ขับทางแบบเล่นๆได้ดูแล้วมันอาจจะเบาบางไปอาจจะได้แบบทางที่เป็นดินกรวดดินแบบ ทางไซเคิลแบบว่าไม่ได้ขึ้นเขาหนักนะอาจจะไปได้แบบ โป่งดินดำที่อ่างเก็บน้ำโป่งดินดำอาจจะโอเคอยู่อาจจะพอถูถ่ายไปได้ ก็ที่ต้องทำเลยก็ น่าจะมีล้อ นะมีล้อ ยางต้องเปลี่ยนแล้วก็ อาจจะ เนี่ยพวก อาจจะต้องเสริมความแข็งแกร่งแข็งใต้ท้องก็คิดอยู่ ว่าหรืออาจจะเอาคันนี้ไปดีเพราะว่าอันนี้มัน แต่งแฮนด์ที่เป็นแฮนด์บาร์มาอย่างเงี้ยมันจะแข็งแรงกว่า นะครับแข็งแรงกว่าแล้วก็ เดี๋ยว หรือว่าจะเปลี่ยนยางคันนี้แล้วก็ไป สองจิตสองใจอาจจะปล่อยขายคันนึง แล้วก็เอาคันนึงไว้ลุยทั้ง อันนี้ก็เดี๋ยวต้อง มาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง มันจะแบบมีสภาพทุลักทุเลขนาดไหน ก็เลย คิดอยู่จะเอาไงกับมันดีนะครับเนี่ย เหมือนกันเลยครับสองคันนี้ แทบจะไม่แตกต่างอะไรนอกจากตัวที่ เป็น แฮนด์บาร์มากับอันนี้มันก็เป็นแฮนด์เดิม ของมันเป็นแฮนด์แบบทรงสไตล์ญี่ปุ่นนะ ส่วนอันนี้มันก็จะออกแบบ เอนดูโรหน่อย โอเค ก็เดี๋ยวยังไงติดตามนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย ผมได้ซ่อมบำรุงพวกเครื่องพวกอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่พวกยาง เนี่ยยางแล้วก็กาบใต้ท้อง ที่จำเป็นเลยที่ต้องทำนะครับ พวกกาบใต้ท้องเนี่ย เพราะว่า ถ้าเกิด เรา กระแทกหินอาจจะเนี่ยพวกไดสตาร์ทนี่อาจจะแตกได้ หรือว่าพวกท้องเครื่องอาจจะแตก อาจจะต้องทำอีกนิดหน่อย โอเค ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ บายบายบาย
ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม